สวัสดีครับ ผม JakNatthaphon ครับ วันนี้นะครับเราอยู่กับ Suhr Classic T นะครับ ซึ่งก็เป็นรุ่นพิเศษนะครับ ก็คือรุ่น Signature นะครับของ Mateus Asato นะครับ พูดถึง Suhr ที่เป็น Signature ของ Mateus Asato เนี่ย ถ้าผมเข้าใจไม่ผิดนะ น่าจะมีอยู่ 1 รุ่น แต่ว่ามันเป็น 2 สีหรือเปล่าไม่แน่ใจหรือว่ามันเป็น 2 รุ่นก็ไม่รู้แหละ ที่เป็นทรง Strat จะมีสีชมพูกับสีดำที่เป็น feel แบบนี้แต่เป็นทรง Strat นะ มาถึงรุ่นนี้เนี่ยก็เป็นทรง Tele นะครับ แต่ว่ามันจะเป็นทรง Tele ที่เป็น Tele แบบ modern นะครับ อะไรที่มันเป็น modern เนี่ยเราก็พูดถึงเรื่องที่เป็นเรื่องของเสียงและที่แบบมีความทันสมัยมากขึ้น แล้วก็อาจจะเป็นเรื่องของรสสัมผัส การถือการจับการเล่นที่มันอาจจะมีสิ่งที่แตกต่างออกไปนะครับ ถ้าพูดถึงทรง Tele เนี่ยมันก็จะเป็นอะไรที่เหมือนเป็นกีตาร์ที่เป็นแบบไม้ solid ทั้ง body นะครับทรงแรกของโลกนะจากที่ผมเข้าใจนะครับ แล้วก็ได้รับความนิยมมาเรื่อยๆ จนมีทรง Strat นะครับ แต่ณปัจจุบันนี้ทรง Tele มันก็ยังไม่ตายไปไหนนะครับ มันก็ยังอยู่โดยเฉพาะวงร็อกบางวงเนี่ยเขาก็ใช้ทรง Tele เล่นนะครับ อย่างถ้านึกถึงวงไทยก็พี่ยอด Body Slam นะครับ ช่วงหนึ่งก็ใช้ทรง Tele เล่นด้วยนะครับ โอเคครับ ทีนี้เรามาพูดกันถึง Mateus Asato เนี่ยเขาเรียกได้ว่าเป็นมือกีตาร์ที่รุ่นใหม่ไฟแรงฝีมือจัดจ้าน แล้วก็ครบเครื่องมากๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแบบสายหวานอย่างเช่นเพลง Let It Be ที่ผมได้เคยใช้กีตาร์ตัวนี้เล่นไปนะครับ อันนั้นก็เป็นเวอร์ชั่นที่อาซาโตะเนี่ยเขาได้ arrange ไว้ก็หวานจับใจนะครับ หรือว่าจะเป็นแบบออกไป perform นะครับ จะเป็นการเล่นแบบโหดๆโชว์ skill โชว์กายกรรมเขาก็ทำได้นะครับ เรียกได้ว่าครบเครื่องมากๆนะครับ ทั้งหวานทั้งโหด อะไรก็แล้วแต่เนี่ยเขาเล่นได้หมดจริงๆนะครับ แล้วก็ผลงานที่โดดเด่นนะก็มีทัวร์นะครับกับศิลปินระดับโลกอย่างเจสซี่เจด้วยนะครับ แต่ช่วงนี้ก็ที่อเมริกาก็น่าจะแบบพักคอนเสิร์ตอยู่เนาะก็เลยแบบอาจจะยังไม่ได้ทัวร์กันนะครับ แล้วสำหรับอาสโตะเนี่ยตอนแรกนะผมเข้าใจว่าเขาแบบเป็นแบบลูกครึ่งญี่ปุ่น แต่ว่าลองไปหาข้อมูลดูนะครับใน Google เนี่ยก็เหมือนเขาเป็นคนบราซิลนะครับ ตรงนี้ถ้าเกิดผมข้อมูลผิดพลาดไปสำหรับใครที่เป็นแฟนอาสโตะนะก็ช่วยมาแก้ไขมาคอมเมนต์กันหน่อยนะครับ เดี๋ยวเรามาลุยกันต่อที่ตัวกีตาร์นะครับ ตัวกีตาร์ตัวนี้ก็สเปคของเขานะครับก็จะเป็น body Swamp Ash นะครับ ซึ่งเป็น Swamp Ash 2 ชิ้นนะ ส่วนคอเนี่ยก็จะเป็นคอเผาแล้วก็จะเป็น Bird Eye นะครับเนี่ยเดี๋ยวให้เพื่อนๆดูมันจะมีลายหน่อยนึงหรือว่าดูที่คอด้านหลัง เห็นไหมเนี่ยมันจะมีลายเป็น Bird Eye นะครับเป็น Maple แล้วก็ความเท่นะครับนี่ใครนึกหน้าไม่ออกอาซาโตะนะครับนี่ผมหลับตาก่อนนะจะได้โฟกัสตรงนี้ หน้าแกเป็นอย่างนี้เลยนะครับ ก็จะเป็น look ผมยาวมีหนวด ก็คือนอกจากเล่นเก่งแล้วนี่หน้าตาแกแบบเป็น signature มากๆนะ แบบจดจำง่ายมากนะครับ แล้วก็ที่ผมบอกนะครับ เพราะว่ามันเป็น modern เนี่ย มันก็มีอะไรที่แตกต่างไปจากทรง Tele ทั่วไปก็คือตรงเนี้ยมันจะมีการแบบ ปาดมานะครับ เพื่อให้เล่นง่าย ถ้าเป็นทรง Tele ที่เป็น original จริงๆของ Fender มันจะแบบเป็นเหลี่ยมๆซึ่งมันเป็นเรื่องของดีไซน์ในสมัยนั้นนะครับพอณปัจจุบันเนี่ยเวลาพวก Tele ที่เป็น modern ก็จะมีการอย่างเงี้ยปาดตรงนี้นะครับทำให้เท้าง่ายอย่างเงี้ยเวลาเล่นแล้วมันจะไม่บาดนะครับ แล้วก็ตรงนี้นี่เขาก็จะมีการปาดเหมือนกันนะครับเนี่ยเห็นไหม ให้มันเว้าให้มันรับกับ ช่วงตัวนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ กับพวกกีตาร์ที่เป็น modern ก็มักจะแบบเอามาแก้ไข แล้วก็ตัวนี้นะผมเดานะน่าจะแบบว่าได้แรงบันดาลใจมากับ Fender พวก Fender ปี 60 นะครับ เพราะก็จะมีขอบ binding ตรงนี้นะครับ ก็ถือว่าทำออกมาสวยมากๆ ส่วนโลโก้ก็เป็น matching headstock นะครับ ก็คือเป็นสีเดียวกับตัว body เลยนะครับ อะไหล่ทั้งหมดก็เป็นสีทองนะครับ แล้วก็ลูกบิดข้างหลังนะครับ เป็นของ Suhr เลยนะเป็น locking tuner นะครับ แล้วก็ตรงนี้pickguard ก็เป็นสีดำนะครับ สวยงามมาก ทีนี้เรามาพูดถึงพวกเรื่องของปิกอัพกันบ้างนะครับปิกอัพตัวนี้ก็จะเป็นแบบปิกอัพในแบบสไตล์ Tele นะก็จะคุ้นๆกันก็คือตัวหน้าก็จะเป็นแบบฝาครอบเงินเงินอย่างนี้นะครับ ตรงนี้เป็นสีทอง แล้วก็ปิกอัพตัวหลังนี่ก็จะเป็น feel แบบเหมือนปิกอัพ Tele เลยตัวหลังตัว bridge มันจะเป็นเหมือน feel แบบ วัสดุแบบกระดาษกระดาษหน่อยนะ จากที่ผมเข้าใจถ้าใครนึกสภาพของปิกอัพของ Tom Anderson ก็จะเป็น feel แบบนั้นแหละ โอเคครับ จริงๆเนี่ยผมก็ได้เคยแบบเล่นตัวนี้ไปแล้วนะ ทั้งเสียงแตกเสียง clean เดี๋ยววันนี้มาลองให้ฟังเสียง clean ก่อนแล้วกันแบบนิดๆหน่อยๆนะครับ เรามาลองฟังกันดูว่า character แต่ละปิกอัพเนี่ยเสียงเป็นยังไงบ้างครับ มีเพิ่มเติมนิดนึงผมลืมบอกนะครับ fret เป็น fret สแตนเลสแล้วก็สายเป็นสายเบอร์ 10 นะ ส่วนตัวผมก็เล่นยากนิดนึงสำหรับผมนะ เพราะว่าช่วงนี้เล่นแต่สายเบอร์ 9 แต่ว่าถ้าใครที่ชอบสายเบอร์ 10 ก็น่าจะสะใจดีนะครับ เสียงแบบอวบอิ่มแน่น ๆ ดีนะครับสำหรับปิกอัพตัวหน้าเนี่ยก็ผมสำหรับผมนะรู้สึกว่าให้ความเป็น Telecaster ดีแบบทรง Tele แต่ว่ามันจะมีความแบบ modern อยู่นะครับ ซึ่งไอ้เรื่องของเสียง modern เนี่ยผมว่าข้อดีอย่างหนึ่งก็คืออาจจะเอาไปเล่นเพลงได้ค่อนข้างกว้าง เอาไปเล่นเพลงป๊อปได้นะครับ มันก็จะแบบไม่ได้แหลมมากจนเกินไปแบบไปในทางคันทรีนะอ่ะเดี๋ยวลองฟังกันดูอีกทีหนึ่งครับ ทีนี้เดี๋ยวเรามาลองฟังปิกอัพผสมกันนะครับ ซึ่งเวลาที่มันเป็น Tele เนี่ยมันโคตรมีเสน่ห์เลยนะ เวลาเป็นเสียงผสมมันจะแบบ ให้ความรู้สึกแบบยังไงเดีย ผมพูดไม่ถูกเหมือนกัน มันเป็นความรู้สึกแบบเสียงมันดูแบบแก้วๆดีนะครับ เดี๋ยวเราลองมาฟังกันดูนะครับ หรือว่าลองเล่นแบบเป็นสไตล์ feel แบบ riff country แล้วกันนะครับ Character มันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมลองเล่นเป็น feel แบบว่าตีคอร์ดตีคอร์ดเพราะๆ เดี๋ยวลองเล่นแบบเป็นแบบสไตล์แบบพวก picking แล้วกันนะครับลองฟังกันดูนะครับ ก็ถือว่าแก๊กนี้ผมว่าก็เอามาใช้งานได้เท่ดีนะครับ แบบว่าหรือว่าตีคอร์ดแบบพวกฟังอะไรอย่างเงี้ย ต่อไปแก๊กสุดท้ายนะครับก็เป็นแก๊กบิดตัวนี้นะครับ ซึ่งตัวนี้ก็เป็นเอกลักษณ์ของทรง Tele แหละ ผมว่ามันเป็นแบบต้นฉบับของเสียงกีตาร์แบบคันทรีเลยนะ สมมติว่าเราเล่นพวกลูกคันทรีนะ ผมก็ไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ เดี๋ยวจะลองพยายามเล่นดู โอ้ยเหนื่อยครับ เดี๋ยวต้องไปซ้อมพวกสไตล์คันทรีก็ถือว่าเป็นอีกสไตล์หนึ่งที่เล่นยากเหมือนกันนะครับ ก็เสียงเท่ดีนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเรามาลองฟังเสียงแตกแบบแรงๆเลย ซึ่งกีตาร์ทรง Tele เนี่ยผมว่าแบบชาวร็อกเขาเอามาเล่นกันบ่อยนะครับ เดี๋ยวเรามาลอง test เสียงแตกกันดูสักนิดนึงดีกว่าว่าเวลาเจอกับที่มันเป็น single coil แต่เป็น Tele เนี่ยมันแรงแค่ไหนนะครับ โอ้ย เสียงสะใจมากครับทุกคนแล้วผมก็จะตายแล้วครับสายเบอร์ 10 ปวดมือมากโอ้ยไม่เป็นไรครับก็ฟังกันประมาณนึงนะพอเป็นไกลๆนะครับก็ถือว่าถึงมันจะเป็นทรง Tele นะแต่ว่าพอโดนเสียงแตกที่เป็น high gain เนี่ยมันก็ยังสามารถใช้งานได้อยู่นะครับเพียงแต่ว่าเวลาที่ผมเจออะไรแบบนี้เราก็ต้องทำความเข้าใจนะว่าพอมันเป็นแบบ single coil เสียงแตกมันอาจจะมีประกายที่มันแบบแซดๆไปนะครับตรงนี้ก็เวลาใช้งานจริงเนี่ยถ้าเรามีพวกแบบ EQ อะไรพวกนี้เราก็สามารถใช้ EQ เนี่ยช่วยแบบพวก cut high ออกได้ถ้าบางคนที่ชอบเสียงแบบกลมๆนะครับหรือว่าถ้าชอบแบบสะใจแซดๆแบบนี้ก็จัดได้เต็มที่เลยอย่างในคลิปที่รีวิวเนี่ยทุกคลิปส่วนใหญ่ผมจะแทบจะทุกคลิปนะผมไม่ได้แบบมานั่ง mix มานั่ง cut EQ อะไรนะครับเพื่อจะได้ให้เพื่อนๆเนี่ยได้ยินแบบเสียงที่มันแบบเหมือนเดิม 100% นะครับก็สำหรับคลิปนี้คิดว่าได้ทำการทดลองแล้วก็ทำให้เพื่อนๆได้รู้จัก Suhr Classic T นะครับที่เป็น signature ของ Mateus Asato กันประมาณนี้นะครับถ้าเกิดมีข้อมูลตรงไหนเนี่ยที่ตัวผมเนี่ยผิดพลาดหรือว่าตกหล่นไปนะก็ขออภัยด้วยนะครับยังไงก็อยากให้เพื่อนๆเนี่ยสำหรับคนที่แบบรู้ข้อมูลนะก็มาช่วยกันคอมเมนต์มาช่วยกันพูดด้านล่างนะครับถือว่าให้มันเป็น community นะครับให้ความรู้กับเพื่อนๆที่มีใจรักกีตาร์เหมือนกันนะครับแล้วยังไงสำหรับคลิปนี้นะครับก็ลาไปก่อนนะครับฝากคลิปนี้ไว้ด้วยและอย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe Channel ให้ด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวพบกันใหม่กับคลิปต่อๆไปสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ